สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาสรุปข่าวของเชลซี และก็ข่าวที่น่าสนใจในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงาน แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนอื่นเลยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ รวมไปถึงกิจกรรมดีๆ อย่างสิงห์ World of Football Skill Challenge ครับ ใครอยากมีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศใน Stamford Bridge ครับ เพียงแค่ลงสมัครแข่งขันครับ แล้วหากเป็นแชมป์เราจะพาคุณไป Stamford Bridge แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage ของสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ครับ กับแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกร Suzuki Platinum Deal ครับ ดีลคุ้มขั้นสุด ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาท ใครสนใจก็ไปดูกันได้ครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับ หรือว่าคลิกไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะครับ ไปว่าถึงเรื่องราวของบทสัมภาษณ์กันหน่อยครับ ช่วงนี้ก็เตรียมเข้าสู่การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลคาราบาวครับวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ ก็เจนคล็อปครับพูดถึงคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศครับเขาบอกไม่แน่นอนครับ ตั้งแต่เราเล่นกับพวกเขาเนี่ยกับเชลซีเนี่ยพวกเราพวกเขาก็พัฒนาขึ้นมาก และมันเป็นสิ่งที่ยากขึ้นแน่นอน ขณะเดียวกันครับเขาบอกว่าโจโคนะฮะออกมาให้สัมภาษณ์เขาก็บอกว่ามีความคล้ายคลึงกันก่อนแน่นอนครับ สถานการณ์ตอนนี้กับเมื่อตอนที่เราคว้าแชมป์ลีกครับล่าสุด มันเป็นโอกาสแรกในการคว้าแชมป์ภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่จากนั้นเนี่ยเขาก็เดินหน้าต่อไปและประสบความสำเร็จอย่างมากกับเชลซี แน่นอนว่ามีโอกาสที่จะได้ถ้วยรางวัลแรกสำหรับกลุ่มเจ้าของใหม่และสำหรับโปเชตติโน่ขณะเดียวกันโจโคก็บอกว่าสิ่งที่ผมเห็นได้จากทีมชุดปัจจุบันคือการเติบโตอีกมากมายที่ยังตามมาครับด้วยผู้เล่นที่มีพรสวรรค์เช่นนี้โปเชตติโน่กำลังทำงานได้ดีมากและผู้เล่นก็พัฒนาขึ้นตลอดเวลา ผมไปทุกเกมครับเว้นแต่ว่าผมจะทำงานและผมสามารถเห็นฝ่ายที่เติบโตขึ้นมันจะเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราครับหากสามารถคว้าแชมป์ได้ ขณะเดียวกันครับก็มีบทสัมภาษณ์ของเตียโก้ซิลวาครับเขาบอกว่าผมอะจะไปเล่นกับจอห์นเทอร์รี่ตั้งแต่สมัยอยู่ตอนที่จอห์นเทอร์รี่เล่นกับเชลซีเรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันครับมีความรู้สึกดีๆเสมอทุกครั้งที่ผมเจอเขาและเขาเป็นตำนานของสโมสรและฟุตบอลอังกฤษอันนี้เตียโก้ซิลวาตอนถูกถามว่าตำนาน Premier League ที่เขาอยากจะเล่นด้วยในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเป็นใครนะครับซิลวาก็บอกว่าอยากเล่นกับจอห์นเทอร์รี่ ขณะที่เดลิเมลรายงานบอกว่าริชเจมส์เนี่ยบินไปโดฮาครับเพื่อทำกายภาพบำบัดต่อหลังจากการผ่าตัดแฮมสตริงในเดือนธันวาคม คนวงในเชลซีกล่าวว่าทริปนี้เป็นแผนในตารางงานของเขาเสมอ และจะมีเจมส์เข้าร่วมฟื้นฟูร่างกายกับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของสโมสร ขณะเดียวกันแมตต์ลอรายงานครับโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของเชลซีเนี่ยสนใจที่จะเป็นผู้จัดการทีมชาติอังกฤษครับเขายังรู้ดีว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อาจเข้ามาแทนที่เทนฮากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทูเคิลก็ไม่แน่ฮะมีโอกาสเข้าไปแทน เทนฮากหรือกับลิเวอร์พูลก็ยังไม่แน่รวมไปถึงล่าสุดมีข่าวกับบาร์เซโลนาด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันเดลิเมลรายงานบอกว่าเชลซีกำลังมองหาการลงทุนกับสโมสรอื่นๆในโปรตุเกสเบลเยียมและสโมสรในอเมริกาใต้ ส่วนอาร์สครับสื่อชื่อดังของสเปนรายงานว่าเกป้ากำลังเผชิญทางออกที่ซับซ้อนกับเชลซีในซัมเมอร์นี้เว้นแต่พวกเขาจะลดราคาค่าตัวที่ตั้งเอาไว้เพราะดูแล้วเรอัลมาดริดไม่น่าจะเอานะสำหรับเกป้านะครับ ขณะที่สื่อในฝรั่งเศสรายงานครับบอกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยต้องการเดินตามรอยไอดอลของเขาคือดิเย่ดร็อกบาและเซ็นสัญญากับเชลซีโดยนักเตะจะได้สัญญาหลายปีครับหรืออาจจะเจ็ดปีพร้อมค่าเหนื่อยที่ดีขึ้น ส่วนทีมทอล์กครับก็ฟังหูไว้หูนะฮะก็บอกว่าโอซิมเฮนเนี่ยแสดงเห็นชัดเจนว่าเขาก็ตือรือร้นที่จะพยายามจัดการข้อตกลงที่จะย้ายมาเชลซีในฤดูกาลหน้าโดยมีจอห์นโอบิมิเกลและดิเย่ดร็อกบาครับคอยสื่อสารกับกองหน้านาโปลีอยู่ตลอดเวลานะครับก็คืออาจจะแบบอาจจะเกลี้ยกล่อมหรืออะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับโอบิมิเกลกับดร็อกบานะครับ ขณะที่สปอร์ตวิทเนสครับก็อันนี้ก็ฟังหูไว้หูเช่นกันบอกว่าเชลซีกำลังกล่อมวิกเตอร์โบนิเฟสครับกองหน้าของเลเวอร์คูเซ่นให้ย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นเป็นไปตามรายงานของสปอร์ตบิลครับซึ่งกล่าวว่าเชลซีกำลังจับตาดูกองหน้าวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้อย่างมากเพราะพวกเขากำลังมองหากองหน้าเข้าสู่ทีม ขณะที่นิซ่าคิเซล่ารายงานว่าเปเชเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเลวายโควิลกองหลังดาวรุ่งของเชลซีเชลซียังคงยืนกรานว่าจะไม่รับข้อเสนอครับสำหรับนักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ซึ่งเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ หก ปีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วและมีความสุขที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเพราะฉะนั้นข่าวโควิลกับเปเชเนี่ยตีไว้เป็นลือไว้ก่อนเลยนะฮะ ขณะเดียวกันครับบอกมีรายงานว่าเชลซียังคงสนใจเปโดรครับกองหน้าของฟลาเมงโกและจับตาดูนักเตะอย่างใกล้ชิดอันนี้เป็นรายงานจากสื่อในบราซิลนะครับ นอกจากนี้ก็มีรายงานเป็น Official เมื่อวันมีการประกาศว่าบาเยิร์นเนี่ยแถลงยืนยันว่าโทมัสทูเคิลจะอำลาทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งทูเคิลก็ออกมาบอกครับว่าเราได้ตกลงกันแล้วว่าจะยุติการทำงานร่วมกันหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ซึ่งไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับทูเคิลมีข่าวกับบาร์ซ่าด้วยจะไปแทนชาบี้แล้วก็ข่าวเรื่องอลองโซ่ก็ไม่แน่อาจจะคุมเลเวอร์ต่อหรือจะไปคุมลิเวอร์พูลหรือบาเยิร์นตอนนี้ก็ยังเปิดกว้างนะครับ ขณะเดียวกันก็เซอร์จิมแรดคลิฟครับ ตอบเกี่ยวกับความสนใจที่จะซื้อเชลซีก่อนหน้านี้เขาบอกว่าไม่สามารถเปรียบเทียบระหว่างเชลซีและแมนยูไนเต็ด ขนาดของแมนยูเนี่ยไม่สามารถเปรียบเทียบกับสโมสรใดได้ในลอนดอนจริงๆผมพูดกับคุณตามตรงนะครับพูดตามตรงว่าจริงๆมูลค่าทางการตลาดเนี่ยมันก็แตกต่างกันชัดเจนนะฮะเพราะว่าแมนยูนี่โอ้โหมูลค่านี่มหาศาลกว่าเยอะมากๆนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะสำหรับ ข่าวของเชลซีส่วนเรื่องข่าวอื่นๆที่เกิดขึ้นเนี่ย นอกจากนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นบทสัมภาษณ์ของเจนคล็อปครับก่อนเกมที่จะเจอกับทางเชลซีซึ่งก็ดูแล้วไม่มีอะไรครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยผมไปเพิ่มเติมให้ใน Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาท มีเพิ่มเติมเล็กน้อยครับจากตุตโต้เมอร์คาโต้ครับรายงานว่าอนาคตของปาโลดิบาล่ากับโรม่าเนี่ยอาจขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเชลซียังคงสนใจครับและเขาอาจจะมีโอกาสย้ายมาเล่นในอังกฤษแต่ผมตีไว้เป็นลือก่อนเลยฮะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะสำหรับดิบาล่ากับเชลซีนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะเพื่อนๆครับย้ำแล้วก็ปิดท้ายด้วยว่าใครครับอยากจะไปร่วมทริปกับเรานะฮะรีบเลยฮะด่วนเลยเพราะว่าราคาพิเศษมากๆเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับพาไปชมเกมเชลซีและแมนยูไนเต็ดเราเหลือแค่เกมเดียวแต่ว่าปรับราคาพิเศษเพื่อแฟนเชลซีโดยเฉพาะแล้วก็มีทัวร์สนามถึงสามสนามเลยนะครับราคาพิเศษแบบนี้ครับสนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอเลยฮะสอบถามโปรแกรมได้ว่าเราพาไปที่ไหนกันบ้างโปรแกรมเป็นอย่างไรก็ฝากด้วยนะฮะเราจะไปดูกับทางพี่ฟลุกนะฮะพี่ชัยแล้วก็ผมเองปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม DJPalm พสิทธิ์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ด คุณเจชนาทิพย์ คุณเจนเจนรบ และคุณอินส์ชวัต วันนี้พวกเรามารวมตัวกันแบบนี้ แน่นอนว่ามีกิจกรรมดีๆ มาฝากคอบอล บอกเลยครับว่างานใหญ่ใหญ่ขนาดไหนครับคุณเจครับ
ใหญ่มาก ๆ ครับ สิงห์ World of Football Skill Challenge ค้นหาสุดยอดทีมจากทั่วประเทศนะครับ ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซี
และเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นัดปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ในแต่ละ Challenge สมาชิกทีมแต่ละคนจะมีโอกาสคนละ ห้า ลูก skill แรกนั่นคือ Passing ทักษะการผ่านบอลไปยังจุดต่างๆ ภายในเวลา หกสิบ วินาที ซึ่งเราจะมีทั้งหมด ห้า เป้า แต่ละเป้าคะแนนจะแตกต่างกันออกไป Challenge ต่อไปคือ Shooting ทักษะการยิงประตู มีเวลาให้ หกสิบ วินาทีเหมือนกัน แต่ละเป้าจะมีคะแนนแตกต่างกันไปเช่นเดียวกัน และ skill สุดท้าย Crossbar ทักษะความแม่นยำ เปิดบอลชนคานต้องแม่นมากๆ ซึ่งพอสมาชิกทีมแต่ละคนทำ Challenge ครบทั้งหมดแล้วนำคะแนนของทุกคนในทีมมารวมกันเพื่อจัดอันดับ Ranking โดยอันดับที่ หนึ่ง ถึง สิบหก ในแต่ละสนามจะได้เข้ารอบ Grand Final ต่อไป ส่วนในรอบ Grand Final เราจะทำการแข่งขันในรูปแบบน็อกเอาท์และทำการแข่งจนได้ผู้ชนะเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้ไปท้าดวลกับนักฟุตบอลสโมสรเชลซีพร้อมกับเชียร์สิงห์บลูแบบติดขอบสนามในนัดปิดฤดูกาลอีกด้วยครับไหนๆวันนี้อยู่กับนักฟุตบอลของสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดแล้วผมขอให้ทั้ง สาม คนสาธิต skill challenge ทั้ง สาม skill นี้ให้ดูได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ไปดูกันครับ skill ที่ หนึ่ง passing ทักษะการส่งบอลเข้าจุดต่างๆ skill ที่ สอง shooting ทักษะการยิงบอลนิ่ง และ skill สุดท้าย crossbar ทักษะความแม่นเปิดบอลชนคาน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสมัครกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook สิงห์ World of Football ครับ แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับ